วันนี้ได้เพื่อนเยอะเลยครับ
เหรอได้กี่คนเนี่ย
หลายคนน่ะนับไม่ได้เลย
เหรอไปยิงเลย เออ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บขอต้อนรับสู่
อันดาแอนด์แฟมิลี่ Channel
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
พิจิตรอีกแล้ว
พิจิตรอีกแล้วเราเล่นสงกรานต์ที่พิจิตรอีกแล้วที่บึงสีไฟ
ใช่
เห็นไหม
และหนูก็มีปืนอันใหม่แล้ว
มีปืนอันใหม่แล้วอันดาดูดิข้างหลังจระเข้ยักษ์เลยโอ่้
ใช มี 2รูแล้วด้วย
เดี๋ยว เหรอนี่เตรียมไปยิงเลยใช่ไหม
ใช่
จะไปยิงใคร
ยิงใครก็ได้
ยิงใครก็ได้ที่พกปืนฉีดน้ำมาใช่ไหม
ใช
โอ่เคก่อนที่จะไปดูเราเล่นน้ำต้องทำไงก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอันดาแอนด์แฟมิลี่นะครับ
ครับผมโอเคไปเล่นน้ำกันไปกัน
โอเคไปกัน
เอ๊ะนะตรงนี้มีอุโมงค์น้ำด้วย ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้
แค่นี้ก็เล่นน้ำแล้ว
ได้เล่นน้ำแล้วนี่สงกรานต์ที่พิจิตรมีอุโมงค์น้ำใช่ไหม
อย่าตามนะ
ฮะ <laughs> โอ้เย็นชื่นใจเลยฮะเย็นไหม
เย็นเย็น
ดูดิใครมีปืนเราไปจัดการเลยน่ะน้องๆมีปืนอยู่อ่ะ ยิงเลย เออ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงใหญ่เลย สู้ได้หรือเปล่าน้องสู้ได้หรือเปล่านู่นไปข้างหน้าดิ ไปดิ อ้าวตอนนี้น้ำหมดครับมาเติมน้ำ
น้ำอยู่
ฮะ เติมน้ำอ๋อ
เติมน้ำ เย็น หลังจากที่ร้อนมา
เอาไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย น้ำไม่เข้าปืนเลย น้ำเต็มแล้วไปเลย ไปสิ ดูสิ มีใครไหมนู่นไงไปเลยลุย ยิงเลย ใครมีปืนยิงหมด นี่ข้างหลังน้าเหมือนกันเลยนี่โอ้โห ไปยิงเลย เอายิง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 
ที่สองเลย
เออ เออ เป็นไงบ้าง
ได้เพื่อนมา2 คนเลย
เพื่อนชื่ออะไรบ้างอะ เพชร
เฟส
กับใคร
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะอาเต้อาเต้
อาร์ตี้โอ้
ไปกันไปเล่น
นะวันนี้มาเล่นมีเพื่อนเพียบเลยใช่ป่ะ แค่เราทักทายคนเราก็มีเพื่อนเล่นเยอะแล้วใช่ไหม
ว้าวหนูอยากลองทักไปเพิ่ม
เออได้เลยเราก็ได้เพื่อนเพิ่มเห็นไหมเรามาเล่นแค่นี้เอง มา
วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
ดูดิเอาดิ
นี่ไง เจอแล้ว กระสุนหมดแล้ว
ฮะ
กระสุนหมดแล้ว
กระสุนหมดแล้วก็ต้องไปเติมดิ
เติมตรงไหนอ่ะ
ไปเติมที่เดิมนู่นไงไป
ไปครับผม
ไปเลย โอ้
โดนสองคนเลย
อะไรนะ
โดนสองคน
เออโดนสองคนเลยโดนลุมเลยใช่ไหม เติมน้ำ
เปิดน้ำได้ไงมันเปิดแล้ว
นี่ไงหมายถึงว่าเติมน้ำไง เออ โดนน้องลุมโดนน้องลุมโอ้ อ้าวแก๊งเด็กครับตอนนี้กำลังเล่นฉีดน้ำกันอยู่นี่แหละครับเป็นที่สนุกของเด็กๆเขานะครับเล่นน้ำสงกรานต์โอ้เด็กๆมีความสุขมากๆนี่ อันดามาที่พิจิตรก็มีเพื่อนเล่นนะครับเนี่ย หาเพื่อนได้ไม่ยากอยู่ที่มิตรภาพนะครับรู้จักทักทายรู้จักพูดคุยก็มีเพื่อนเล่นแล้ว เป็นไงมั่ง
วันนี้ได้เพื่อนเยอะเลยครับ
เหรอได้กี่คนเนี่ย
หลายคนน่ะนับไม่ได้เลย
เหรอสนุกไหม
แต่ตอนนี้ปืนหนุ่มน้ำหมดแล้วอ่ะ
เหรอ
กระสุนหมดเลย
โอ้วันนี้มาพิจิตรได้เพื่อนเพียบเลยเนาะ
ใช่
โอ้สนุกไหม
สนุก
อยากกลับยัง
ยังอยากเล่นอยู่
เหรอ
งั้นพ่อไปเติมน้ำให้หนูได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเติมให้
กำลังเล่นสงครามอยู่เลย
สงครามปืนฉีดน้ำเหรอ
สงครามปืนฉีดน้ำใช่
โอเคเดี๋ยวเติมให้
โอเค
ตอนนี้หมดแรงแล้วนะครับมานั่งคุยกับเพื่อนอยู่ตรงนี้นี่
คุณแม่ก็พูดทุกวันว่าอยากให้ร้องเพลงอยู่ในวงการต่อไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็เลยมาสานฝันให้คุณแม่
แน่นอนนะ
อารมณ์แจ่มใสเบิกบาน
ร้องดีคือดีเลยพร้อมไหมครับ โตแล้วครับพร้อมไหมครับ
อย่าลืมอาบ
อ้าวนี่อันดามาอาบน้ำทวดอีกแล้วนะครับ โอ้โห